เชิญพี่น้องทุกท่านนะครับรับประทานอาหาร
ก็พี่น้องที่อื่นด้วย ใน ที่มูโนะ นะครับทางมัสยิดได้รวบรวมร่วมกับชุมชนนะครับเราได้ไป สี่หมื่น กว่าบาท นะครับแล้วก็มีคณะประธานชุมชนคณะอิหมัมกรรมการมัสยิดได้ไปเยี่ยมไปเยี่ยมพี่น้องที่มูโนะที่เกาะเกาะมานะครับแล้วก็ที่นครหลายที่ด้วยกันเมื่อมีอุทกภัยนะครับน้ำท่วมตรงไหนก็แล้วแต่มัสยิดจะเป็นจุดศูนย์กลางประกาศให้กับบรรดาพี่น้องร่วมบริจาคแล้วก็เราก็จะไปเยี่ยมจัดเป็นถุงยังชีพเป็นอาหารนะครับให้กับบรรดาพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์นะครับด้วยกับการร่วมมือนะครับด้วยกับการ การร่วม จากองค์กรเครือข่ายต่างๆทำให้ทุกๆโครงการที่เราทำเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำได้อย่างง่ายดายถามว่ามัสยิดมีเงินไหมปกติมัสยิดเนี่ยรอเงินวากัฟอย่างเดียวแต่มัสยิดเรามีกองทุนต่างๆเพื่อช่วยเหลือกับบรรดาพี่น้องนะครับกองทุนของมัสยิดมีทั้งหมด ห้าหรือหกกองทุนกองทุนด้วยกันนะครับกองทุนวากัฟกองทุนซะกัตกองทุนการศึกษากองทุน ร้านค้ากองทุนช่วยเหลืออุทกภัยผู้ประสบภัยต่างๆนะครับ มีเจ็ดกองทุนนะครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของมัสยิดด้วยกับสาเหตุที่ว่ามีการร่วมมือนะครับถามว่าอิหมัมบางครั้งอ่ะ ลำพังอิหมัมคณะกรรมการมัสยิดสิบห้าคนถ้าหากไม่ได้รับความร่วมมือจากชุมชนจากสิ่งที่พี่น้องมุสลิมต่อยอดจากการที่เราสอนฟัดดูอีนการที่เราสอนอัลกุรอานต่อยอดไปสู่การมีฮาฟิซ มีนักเรียนที่อยู่ประจำที่มัสยิดนะครับเดี๋ยวความเป็นมาจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมีฮาฟิซที่นี่นะครับเราเปิดสอนฮาฟิซอัลกุรอานที่นี่ส่วนหลักสูตรที่สี่ที่เราได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครหาดใหญ่ นำนักเรียนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งมีทั้งพุทธอิสลามคริสต์ บางบางคนนี่เป็นจีนไม่แน่ใจว่านับถือศาสนาอะไรไม่รู้นะครับ มาเรียนพหุวัฒนธรรมแต่ที่มัสยิดของเรานี้มาเรียนวิถีชีวิตมุสลิม นะครับมุสลิมอยู่กันอย่างไร มุสลิมอยู่แบบไหนก็จะส่งนักเรียนมาอยู่กับเรานะครับประมาณครึ่งวัน ประมาณครึ่งวันนะครับเพื่อเรียนรู้ในวิถีชีวิตของอิสลามนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับ ในส่วนของฟัดดูอีนนะครับเปิดสอนวันเสาร์อาทิตย์เวลาแปดโมงเช้าจนกระทั่งถึง ถึงเที่ยงนะครับบ่ายโมงมีนักเรียนทั้งหมดสามร้อยแปดสิบสี่คน มีครูผู้สอนสิบห้าคน นะครับครูเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนมากที่สุดในจังหวัดสงขลา สามร้อยแปดสิบสี่คนนะครับมากที่สุดในจังหวัดสงขลา กิจกรรมเด่นของเรานะครับที่ได้รับการร่วมมือจากชุมชนคือกิจกรรมวิชาการและกิจกรรมภายในนะกิจกรรมกีฬาภายในเราได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้สถานที่มีสนามฟุตบอลนะครับมีงบประมาณให้เราสามารถที่จะจัดกิจกรรมนะครับให้นักเรียนนะในในช่วงต่างๆนะครับซึ่ง ซึ่งจะมี จะมีสนามนะครับสนามของการไฟฟ้าให้กับให้กับพวกเรา การสอนฟัรดูอีนที่มัสยิด มีนักเรียน จากต่างอำเภอเข้ามาเรียนด้วย ไม่ใช่เฉพาะในอำเภอหาดใหญ่อย่างเดียวจากรัตภูมิมีจากสะเดามี นะครับมาเรียนที่นี่ เรามีค่าใช้จ่ายเก็บเทอมละสี่ร้อยบาท ปีละแปดร้อย นะครับเป็นค่าใช้จ่าย ที่จะต้องจ่ายให้กับทางโรงเรียนเป็นค่าเทอมเป็นค่าบำรุงโรงเรียนนะครับ ในทุกปีเราจะมีการจัดงานวิชาการการจัดงานวิชาการเราเลี้ยงก็จะกลับบ้านของตนเอง อ่าท่านมีความคิดยังไง ปกติเวลาคนมุสลิมเขาจะเรียกว่าคนแขก
ผมนั่งอยู่ไว้ว่า
อาจารย์นะคนแขกคำว่าคนแขกเนี่ยในความเข้าใจคือคนที่มาเยี่ยมบ้านเรา
เด็กเด็กตะลบเหรอ
ถูกไหม เพราะเป็นแขก มาอยู่สามวันเดี๋ยวเขาก็กลับนั่นคือแขก เพราะฉะนั้นเพราะว่าคนแขกใส่ชุดแบบนี้นี่คนแขกเมื่อเป็นคนแขกเขาจะต้องกลับบ้านของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการมัสยิดเป็นหน้าที่ของอิหม่ามเองจะต้องทำความเข้าใจกับนักเรียนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยให้รู้ว่ามุสลิมคือเจ้าของพื้นที่เหมือนกันเขาเป็นคนไทยเหมือนกันเป็นมุสลิมที่เกิดที่นี่อยู่ที่นี่สัญชาติไทยเหมือนกันนะครับ ทำความเข้าใจกับพวกเขานะครับผมเคยคุยกับท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่บอกว่าเป็นงานใหญ่เลยที่ท่านจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ พหุวัฒนธรรมเราจะต้องสร้างแล้วก็จะต้องดึงให้ทำความเข้าใจคนที่ไม่ใช่มุสลิมให้เขารู้จักมุสลิมโดยแท้จริงให้เขารู้ว่านี่คือคนไทย นี่คือพี่น้องของเราร่วมชาติเดียวกันนะครับข้อนี้ ถามว่า เราถึงแม้ว่าอยู่ฝั่งนี้เราก็เจอปัญหานี้เหมือนกันแต่ก็พยายามทำความเข้าใจอัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้ถือว่าส่วนหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเข้าใจอิสลามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในในในส่วนที่สามนะครับมัสยิดนครรุดดีนเป็นที่รองรับนะครับพี่น้องที่มาร่วมอุมเราะห์นะครับฮัจญ์และอุมเราะห์ ในทุกๆปี นะครับทางคณะกรรมการมัสยิดจะเป็นที่ทราบกันพี่น้องชาวบ้านจะได้รู้เลย มาตอนสมมติพี่น้องนอนเต็มเลย ที่ลานสีฟ้าที่พี่น้องนั่งดื่มกาแฟเมื่อกี้บางครั้งก็ปูเสื่อนอนกันตรงนั้นเลยจากสามจังหวัดส่วนใหญ่ ทางมัสยิดไม่มีปัญหานะครับ
ของพวกเราที่เรา
สามารถให้บริการกับประชาชน
เกี่ยวกับทุน ทุนที่จะสร้าง กิรออาตีสร้างอะไรทุกอย่างที่ คิดของความจิตใจของเรา แต่บางคนว่าทุนไม่มี นะขอ ผมขอให้โต๊ะอิหม่าม เสนอว่า แรกๆที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ยมีทุนเกี่ยวกับเงินนั่นแหละเท่าไหร่
ถามนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับอ่า อันดับแรกเลย ผมผมใช้คำว่าสร้างความคิดก่อน ผมใช้คำว่าสร้างความคิดก่อนนะถามว่าคณะกรรมการมัสยิด ไม่แตกต่างอะไรกับท่านที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ทำอะไรแต่ละอย่างงบประมาณไม่ต่ำกว่าล้านทั้งนั้น แล้วก็มัสยิดเนี่ยปกติจะเอาเงินที่ไหนถูกไหม อันดับแรกเลยอย่าคิดที่จะขอก่อน ขออาหรับขอนู่นอย่าคิดก่อนอันดับแรกถามว่าจากตัวเราเราจะให้เท่าไหร่ก่อน นะครับจากตัวเรา
Sini ya kita.
กินข้าวหรือยัง
Yang yang yang.
อ๋ออ๋ออันอันนี้คนที่นี่แล้วผมเป็นอยู่เป็นเดือนแล้วก็เป็นคนที่นี่เลย <laughs> หยอกกันทุกเช้า อันนี้อันนี้ พี เอ พี เอ คนไฟฟ้าเหมือนกันเกษียณแล้ว อันอัน
Ambil dua, kau ada dua.
เอาเอาไว้อิ่มไว้อิ่ม อัน ไม่ไม่อร่อยก็บอกนะบอกเลย บอกเลย อันอัน อันเต็มที่เต็มที่ เอาไป เชิญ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  เอาไป ไปไป
ยังยังเขา
อ๋อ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 
ยังเยอะแค่จริง
อืมอืม
ตายแล้ว
เป็นวิดีโอเป็นวิดีโอ